จะเห็นว่าในปัจจุบันคนไทยมีแนวโน้มเป็นโรคภูมิแพ้มากยิ่งขึ้น ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่ไปซื้อยาแก้แพ้กินเอง ซึ่งหลายคนอาจเคยได้ยินว่าการกินยาแก้แพ้มากๆทำให้สมองเสื่อม ซึ่งความจริงจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ เพื่อนๆจะได้รับคำตอบจากการชมคลิปนี้ ก่อนเข้าสู่เนื้อหารายการ เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่วยกดให้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดการแพ้กันก่อน ซึ่งสารที่ก่อให้เกิดอาการแพ้เราจะเรียกกันว่าฮิสตามีน ซึ่งจะถูกเก็บไว้ที่ mast cell เมื่อร่างกายถูกกระตุ้นด้วยสิ่งที่ก่อให้เกิดอาการแพ้ จะกระตุ้น mast cell ให้หลั่งฮิสตามีนออกมา ซึ่งจะไปจับกับตัวรับ หรือที่เราเรียกกันว่า receptor ที่อวัยวะต่างๆ ถ้าฮิสตามีนถูกหลั่งแล้วไปจับกับ receptor บริเวณที่จมูก จะก่อให้เกิดน้ำมูก แต่ถ้าฮิสตามีนที่ถูกหลั่งไปแล้วจับกับ receptor บริเวณผิวหนัง ก็จะก่อให้เกิดผื่นแพ้ แต่ถ้าฮิสตามีนที่ถูกหลั่งออกไปแล้วไปจับกับ receptor ในสมอง จะทำให้สมองตื่นตัว ยาแก้แพ้หรือที่เรียกกันว่ายาต้านฮิสตามีน จะมีกลไกการออกฤทธิ์โดยไปปิดกั้นฮิสตามีนไม่ให้ไปจับกับ receptor ที่อวัยวะต่างๆ ถ้าไปปิดกั้นฮิสตามีน receptor ที่จมูกก็จะลดน้ำมูก ถ้าไปปิดกั้นฮิสตามีน receptor ที่ผิวหนังก็จะลดอาการผื่นแดง แต่ถ้าไปปิดกั้นฮิสตามีน receptor ที่สมองก็จะทำให้เกิดอาการง่วงซึม สำหรับยาแก้แพ้หรือยาต้านฮิสตามีนจะแบ่งออกได้เป็น 2 กลุ่ม ก็คือยาต้านฮิสตามีนรุ่นที่ 1 หรือรุ่นที่ทำให้ง่วง กับยาต้านฮิสตามีนรุ่นที่ 2 หรือรุ่นที่ไม่ทำให้ง่วงสำหรับยาแก้แพ้รุ่นที่ 1 รุ่นที่ทำให้ง่วง จะมีตัวยาอย่างเช่นไดเมนไฮไดเนต ไดเฟนไฮดรามีน ไฮดรอกไซซีน บอมเฟนิรามีน คลอเฟนิรามีน แล้วก็ไซโปรเฮปตาดีน สำหรับยาแก้แพ้รุ่นที่ 2 ก็คือรุ่นไม่ง่วง ก็จะได้แก่เซทาริซีน เลโวเซทาริซีน ลอราตาดีน เดสลอราติดีน เฟโสเฟนาดีน อีบาสตีน ไบลาสตีน แล้วยาแก้แพ้ทำให้สมองเสื่อมได้อย่างไรสำหรับยาต้านฮิสตามีนรุ่นที่ 1 ก็คือรุ่นที่ทำให้ง่วง จะมีคุณสมบัติละลายในไขมันได้ดี จึงดูดซึมเข้าสู่เนื้อเยื่อสมองได้ เมื่อไปจับกับฮิสตามีน receptor ในสมอง จะทำให้เกิดอาการง่วงซึม นอกจากนี้ความจำเพาะเจาะจงต่อฮิสตามีน receptor ที่ต่ำจึงสามารถไปจับกับ receptor ตัวอื่นๆในสมองได้ อย่างเช่น muscarinic receptor จึงทำให้สมองมีอาการหลงลืมหรือว่าอาการเพ้อ แต่ยาต้านฮิสตามีนรุ่นที่ 2 หรือรุ่นที่ไม่ทำให้ง่วง จะมีการพัฒนาให้ชอบจับกับไขมันได้ลดลง ดังนั้นจึงดูดซึมเข้าสู่สมองได้ลดลง จึงทำให้ไม่เกิดอาการง่วงหรือทำให้เกิดง่วงน้อย และมีความจับกับฮิสตามีน receptor ที่จำเพาะเจาะจงที่สูงกว่า จึงไม่มีผลจับกับ receptor ตัวอื่นในสมอง ทีนี้ก็จะมาตอบคำถามที่ว่ายาแก้แพ้ทำให้สมองเสื่อมจริงหรือไม่ จากที่กล่าวไปแล้วถ้าเป็นยาแก้แพ้รุ่นที่1เนี่ย ซึ่งมีฤทธิ์ที่ทำให้ง่วงซึมสามารถผ่านเข้าสู่สมองได้ แต่มีความจำเพาะต่อ histamine receptor ที่ต่ำจึงสามารถไปจับกับ muscarinic receptor ทำให้เกิดอาการหลงลืมได้ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ควรหลีกเลี่ยงไปใช้ยาแก้แพ้รุ่นที่ 2 แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นไม่ใช่ว่ายาแก้แพ้รุ่นที่ 1 ไม่มีประโยชน์เลย อย่างเช่นไดเฟนไฮดรามีนไดเมนไฮไดเนตเนี่ยก็มีมาใช้ในเรื่องของรักษาอาการวิงเวียนจากการเมารถเมาเรือ ซึ่งเป็นผลจากการจับกับ muscarinic receptor สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ถ้ามีอาการมีน้ำมูกหรือว่าผื่นแพ้ ก็แนะนำให้ใช้ยาแก้แพ้รุ่นที่ 2 หรือรุ่นที่ไม่ทำให้ง่วง แต่ถ้ามีอาการเมารถเมาเรือ ก็ไปแนะนำให้ใช้ยาไดเฟนไฮดรามีนไดเมนไฮไดเนตยาแก้แพ้รุ่นที่ 1 ซึ่งผลจากการจับกับ muscarinic receptor ในสมองก็จะช่วยลดอาการวิงเวียนลงได้สำหรับคลิปนี้ก็จบเนื้อหาดีๆ แต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆท่านไหนถ้าถูกใจคลิปนี้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ